นี่ค่ะเมนูหยวกผัดเคยของเราเรียบร้อยแล้วจ้าเชิญชิมได้เลย
อ่ะเป็นไงบ้างครับ อร่อย อร่อยจริงไหม
ไม่ได้บังคับใช่ไหม
ไม่ได้พูดนะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการพช.พาตะลอนตลาดคนไทยยิ้มได้กันอีกแล้วนะคะวันนี้วิวอยู่ที่อำเภอป่าพยอมค่ะที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะวิทยาเขตพัทลุงค่ะที่นี่มีตลาดนัดที่แบบเดินแล้วก็ยิ้มได้นะคะอีกที่หนึ่งก็คือนี่เลยตลาดริมชลถนนคนเดินค่ะที่นี่นะคะก็มีอาหารนะคะของทานเล่นเครื่องดื่มอร่อยๆมากมายเลยนะคะเป็นบรรยากาศชิลๆนะคะเดินเล่นยามเย็นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะแล้วก็ไปชมกันว่าร้านอาหารที่นี่นะคะมีอะไรอร่อยๆกันบ้างค่ะตามวิวมาเลยมาแล้ว นี่อยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะน่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นราคานักศึกษานะคะเราสามารถชิมได้ทุกร้านเลยนะตรงนี้ ตลาดสบายสบายชิลๆอย่างนี้นะคะพี่ก็อยากรู้ว่าที่เนี่ยมีคอนเซปต์ของตลาดยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โต้งกันดีกว่าค่ะ โต้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถือลูกชิ้นมาด้วย <laughs> พี่ก็อยู่กับพี่โต้งนะคะเป็นผู้ดูแลตลาดริมชลถนนคนเดินที่นี่ค่ะ พี่โต้งคะตลาดริมชลเนี่ยมีคอนเซปต์หรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะ
ความจริงตลาดริมชลนี่ก็เกิดมาจากมหาลัยทักษิณนะครับจากประสบการณ์เราแหละถ้าว่ามหาลัยทักษิณเนี่ยอยากจะมีแบบพื้นที่ที่มีบรรยากาศดีๆตรงเนี้ยเราอยากจะมาสร้างบรรยากาศดีๆให้นักศึกษาครับที่อยู่ที่เนี่ยซึ่งมีทั้งนักศึกษามหาลัยเด็กโรงเรียนสาธิตและเด็กโรงเรียนป่าพยอมพิทยาคมซึ่งเป็นเด็กมัธยมที่เนี่ยเขาได้รู้สึกว่ามีพื้นที่รีแลกซ์สักพื้นที่หนึ่ง
หลังจากที่เราเลิกเรียนเนาะ
ใช่ใช่เด็กเจอโรงอาหารตั้งแต่ตอนเช้าตอนเที่ยง
สองที่ <laughs> อีกแล้ว
ตอนเย็นแล้วก็อยากนะก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
ค่ะ
อยากให้เป็นอารมณ์ของความบรรยากาศที่แบบชิลๆมีเสียงเพลงมีไฟสวยๆมีพื้นที่แบบ
อืม ค่ะ
relax อากาศดีๆอะไรเงี้ยให้เขาได้ทำก็เลยเป็นที่มาของการเป็นแนวคิดที่จะทำตลาดตรงนี้ขึ้นมาครับผม
และตอนนี้นะคะวิวก็อยู่กับกลุ่มน้องๆนักเรียนวมวนะคะ
ครับ
น้องๆมาที่ตลาดนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
แล้วก็ชอบบรรยากาศอะไรของที่นี่บ้างคะ
ที่นี่ก็มีเพลงเปิดให้ฟังด้วย แล้วก็ชอบผู้คนด้วยครับ คนพลุกพล่านดี แล้วก็คือเวลากินข้าวเนี่ยแบบ จะให้อารมณ์สุนทรีด้วย
อาหารก็
อร่อยครับ
อร่อยนะคะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ
ใช่ครับ
และที่ตลาดริมชลถนนคนเดินนี้นะคะ ก็เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย เวลาบ่าย4 โมงเย็นนะคะ จนถึงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ใครชอบบรรยากาศนะคะ ชิลๆแบบนี้นะคะ กับอาหารอร่อยๆก็แวะมาที่นี่ได้เลยจ้า และหลังจากที่เราเดินชมตลาดกันจนเหนื่อยแล้วนะคะ วิวก็หิวแล้วล่ะตอนนี้นะคะ วิวก็นึกถึงเมนูพิเศษเมนูหนึ่งนะคะ ของป่าพยอมที่นี่นะคะ นี่ ใครเห็นอันนี้นึกถึงเมนูอะไรคะ เมนูพื้นบ้านของที่นี่นะคะ ก็คือเมนูหยวกผัดเคย และวันนี้นะคะ วิวก็มีนี่เชฟมือทองของเราค่ะพี่สาลีจะมาสาธิตวิธีการทำนะคะหยวกผัดเคยนะคะ ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้ชิมกันเลยค่ะ นี่พี่สาลีตอนนี้น้ำมันกระร้อนแล้วใช่ไหมคะ
ใส่
ใส่อะไรก่อนดี
กระเทียมค่ะ
หัวเทียมนะค่ะ หัวเทียมนี้เรากระตำสักทีนะคะ พัดไฟเรื่องๆนะ
ค่ะ
แต่ใส่เคยนะ ใส่หมักไหมคะพี่สาลีใส่เลยนะ
วักไปเลย
นี่วันนี้ถ้าใครโชคดีมาเดินลาดริมชลกะได้กินเมนูพิเศษวันนี้เลยใช่ไหมหยวกผัดเคยค่ะ
จ้า
ดีบีใส่หมดไหมคะหรือว่าสัก
ใส่เลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะ
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
วัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหยวกค่ะ
จ้าใส่ได้เลยค่ะ
ใส่เลย เทตู้มาเลย <laughs> น้ำรกลงไปใช่ไหม
อย่าเท ค่ะ
กินมาแล้ว พุ่งก้าวเลยมาเนี่ย
เดี๋ยวได้กินเลยเดี๋ยว
ขอชิมสักทีนะคะ
ค่ะร้อนนะจ๊ะร้อน
ร้อนเดี๋ยว
เค็มหน่อย
มันจะกิน หวานสักนิดเลยดีกว่า
หวานเดี๋ยวมัน
ยังผัดไม่เสร็จนะคะแต่คิวยาวมาก
เอาวิวชิมเลยได้ไหม
ค่ะหยวกผัดเคยมาแล้วค่ะเชิญชิมได้เลย นี่ค่ะเมนูหยวกผัดเคยของเราเรียบร้อยแล้ว สำหรับครั้งหน้านะคะมาติดตามชมกันว่าพช.พาตลอนตลาดคนไทยยิ้มได้จะพาทุกคนไปตลอดที่ตลาดไหนกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ